สวัสดีครับวันนี้ อยู่ผมช่องพิรพล Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว สาย เขาเรียกว่าอะไรนะ สายอะแดปเตอร์ครับ สำหรับ iOS สั่งใน Lazada ครับ ไวมาก โคตรไว ประมาณ วันเดียว เฮ้ย สั่งวันเดียวถึงเดี๋ยวขอแกะก่อนว่าข้างในเป็นยังไง สาย จะเป็นสาย เรียกว่าอะไร สายอะแดปเตอร์ของ iOS นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะดู ถือกล้องนะครับ ดูว่าข้างในเป็นยังไง เปิดออกมา มีแต่กล่องเปล่านี่ฮาเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตแกะแป๊บนึง นี่ ครับเป็นไงครับ อันนี้ก็จะเป็น วิธี อันนี้น่าจะเป็น ทางร้าน ช่วยรีวิวให้หน่อย5 ดาว ประมาณนี้ครับ อันนี้คือวิธีการใช้ครับ สุดยอด วิธีการใช้งานทดสอบอุปกรณ์ เสียบสายชาร์จเข้ากับอุปกรณ์จีนอะแดปเตอร์ เสียบ HTML ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เสียบ กดล็อกหน้าจอให้เรียบร้อยที่หน้าจอ มีข้อความแจ้งเตือนให้ กดอะไร แพ็คมาอย่างดีครับ ส่งไวมากครับ อุปกรณ์นี้ก็คือจะเอามา ให้ แฟนผม สตรีมเกมนะครับ คือมัน ติดเกมมากนะครับผมก็เลยจัดให้มันเลย คอม 10,000 กว่าบาท จัดไป แล้วก็อุปกรณ์เสริมนิดๆหน่อยๆ มาแกะ ว่ามันเป็นยังไง แต่ถ้าซื้อ เป็นของ iPhone เลยมันแพงครับ ถ้าซื้อเป็นของ iPhone ก็จะเป็นประมาณมือประมาณ 1,800 นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้ สวยงามกันเลยทีเดียว นี่ครับ กล่องก็น่าจะประมาณนี้ครับเดี๋ยว แกะให้ดู ข้างในมันเป็นยังไง เห็นเขารีวิว ว่ามันก็โอเคนะครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่า มันเบามากเลยครับ มันไม่มีอะไรเลย ก็จะประมาณนี้ครับ สาย อะแดปเตอร์ HTML สำหรับ iOS นะครับ สั่งกับ Lazada ในราคา 348 บาท รวมส่งครับ วิธีการต่อ แล้วก็ ชัดเจนครับ วิธีการใช้งาน ครับผม ครับ เดี๋ยว ใช้ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งครับ ครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับก็จะมาให้ดูคร่าวๆ อุปกรณ์ ไลฟ์จะสตรีมเกมนะครับ ก็ จะมีมาเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์และอีกหลายอย่าง ครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวใช้ ดีไม่ดียังไงเดี๋ยวผม มารีวิวอีกทีหนึ่งครับ ครับขอบคุณและสวัสดีครับ